สิ่งที่ชาวธาตุดินควรจะต้องรู้ในตอนนี้ สวัสดีค่ะหมอออมเองนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงให้กับชาวธาตุดินนะคะ ในหัวข้ออะไรกันนะที่คุณควรจะต้องรู้ในตอนนี้นะคะสำหรับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์นะคะ โดยที่แน่นอนเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนเนาะก็ดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ จากพลังงานหลักที่ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นดาวอะไรก็ตามในชาร์ตเกิดของตัวคุณเองนะหรือว่าคนที่สำคัญสำคัญในชีวิตนะคะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกรกฎนะคะ ก็เป็นไปได้ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ จากไพ่เนี่ยคุณเป็นคนค่อนข้างมุ่งมั่นนะ คือถ้าถ้ามองในแง่ของพลังงานหลักของตัวคุณตอนนี้นะคะออมมีความรู้สึกว่าคุณกำลังสวมพลังงานของคนที่เป็นขาลุย อาจจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ บางคนพยายามออกจาก comfort zone สิ่งที่คุณคุ้นเคยเดิมๆ เพื่ออะไรเพื่อให้ไปเจอสิ่งแปลกใหม่ เพื่อให้ได้ไปผจญภัยในที่ที่ไม่เคยเห็นหรือว่าเพื่อที่จะได้แบบเดินทางท่องเที่ยวอ่าแสดงว่าหลายๆคนตั้งเป้าว่าอยากจะไปเที่ยวผจญภัย อยากไปขับรถเที่ยวในที่แปลกๆในที่ห่างไกลเที่ยวออฟโรดนะคะ หรือว่าตอนนี้กำลังทำอยู่ก็ได้นะเนี่ยตอนนี้ฉันกำลังแบบเอ่อเที่ยวออฟโรดแล้วก็ว่างก็มาดูหมอออมแบบนี้ก็ได้กำลังอยู่ระหว่างการเดินทางแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่ตัวคุณเองก็เป็นคนดื้อคนหนึ่งเนาะมักจะไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันสักเท่าไหร่หรอกนะคะ แสดงว่าก็แสวงหาอะไรที่มันจะดีกว่าเดิมเนาะก็คือพยายามที่จะไม่ให้อยู่กับที่พยายามที่จะไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ตรงหน้าแล้วมันเหมือนจะดีแต่คุณมองว่ามันต้องดีกว่านี้ได้สิอ่าเป็นการพยายามนะคะที่จะทำให้มันดีกว่าสิ่งที่มีอยู่นะคะจากจากไพ่นะที่เรามองเห็นน่ะเนาะพลังงานหลักของชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันย์แล้วก็บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ในเชิงคบซ้อนนะคะแบบเอ่อมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะเป็นการคบซ้อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมบางคนพยายามเดินจากเดินออกมาเรื่องความรักนะเออบางคนพยายามเนาะพยายามที่จะเอ่อปลีกออกมาพยายามที่จะถอดใจอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาที่พยายามถอดใจจากคุณหรือคุณพยายามถอดใจจากเขาก็ได้เช่นกันนะคะเนาะก็น่าจะประมาณนี้ค่ะนะทำนายแบบกลางๆคืออยู่ในช่วงระหว่างการพยายามนะคะพยายามที่จะทำให้มันมีสิ่งที่ดีกว่าเดิมเกิดขึ้นในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอ่ะลองเช็คซิ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถ้าตรงไปต่อได้เลยนะคะถ้ามันเอ่อ ห้าสิบ ห้าสิบ ครึ่งครึ่งกลางๆนะคะตั้งแต่ห้าสิบลงมานะคะอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณก็ได้นะคะก็จะดูต่อหรือไม่ดูแล้วแต่เลยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเฮ้ยแล้วสิ่งที่ชาวธาตุดินควรจะต้องรู้ในตอนนี้นะคืออะไรจากไพ่เอามองเห็นว่าคุณต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ค่ะสิ่งที่คุณควรที่จะต้องรู้ในตอนนี้คือต้องเอาชนะตัวเองให้ได้นะคะเอ่อก่อนหน้านี้ชาวธาตุดินบางคนเจ็บป่วยอ่อนเพลียนะคะ บางคนแค่ขี้เกียจ นะคะถ้าในเคสที่ขี้เกียจไพ่ก็อยากให้คุณเอาชนะความขี้เกียจของตัวเองให้ได้แล้วจะประสบความสำเร็จถ้าคุณเจ็บป่วยเอ่อเจ็บป่วยอ่อนเพลียนะคะมีปัญหาสุขภาพก็ต้องพักผ่อนให้เยอะนะคะเพื่อที่จะแก้ไขข้อบกพร่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับสุขภาพอาจจะต้องเริ่มต้นจากการพักผ่อน นะคะบางคนอยู่ในระหว่างการพักพักฟื้นไพ่ก็อาจจะอยากให้คุณมุ่งมั่นนะแบบเออพักฟื้นให้ดีพักผ่อนให้ดีทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองนั้นกลับมาแข็งแรงอีกครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เออ เอาชนะตัวเองในลักษณะที่สมมุติถ้าคุณต้องการที่จะเดินออกจากความรักความสัมพันธ์น่ะก็ต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ต้องฝืนนะคะฝืนการที่เราจะแบบเฮ้ยเยียวยาตัวเองเพื่อให้เรา move on ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ก็คือการเยียวยานะคะนัยยะหนึ่งคือคุณจะต้องเยียวยาตัวเองให้ได้นะเออขี้เกียจก็ต้องแบบนะเฮ้ยลุกขึ้นมาพยายามขยัน active นะคะมีปัญหาสุขภาพก็ต้องพยายามหาทางวิธีเยียวยาการพักผ่อนไม่พอเอ่อการพักผ่อนน้อยเป็นปัจจัยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะต้องลองดูซิว่าเราจะเยียวยาตัวเราเองยังไงรวมไปถึงการที่คุณอยากจะเดินจากความรักก็ต้องเยียวยาตัวเองค่ะนะมันมันเงียบมันไม่ดีแล้วล่ะอ่ะก็เยียวยาตัวเองไปถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์รักทางเลือกเฮ้ยเราก็ถ้าคุณอยากจะเอาชนะคุณก็จะต้องทำยังไงก็ได้นะคะเพื่อให้ ถ้าเป็นรักทางเลือกมันก็จะเป็นคำว่าอะไรเป็นคำว่าเพื่อให้คุณถูกเลือกอะนึกออกปะเออคุณก็ต้องเอาชนะ ตัวคุณเองก่อนเพราะว่าดูทรงบางคนอาจจะขี้เกียจแบบก็ต้องไปต่อสู้แย่งชิงเรื่องความรักขี้เกียจเบื่อนะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นสถานการณ์รักทางเลือกแบบนี้เอ้ย ไม่น่า work ฉันเสียใจอ่ะเออแบบ มันมันยิ่งจะไม่ดีหรือเปล่าถ้าฉันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีถ้าเกิดคุณสู้มันก็ไม่แน่นะหกไม้เท้านะคะ ทีนี้ถ้าคุณสู้แล้วมันจะเป็นยังไงเอามองว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาชนะตัวเองได้เนาะนะคะไม่ว่าจะด้านด้านไหนที่ออมอ่านไปแล้วเป็นไปได้เหมือนกันเนาะว่าคุณอาจจะได้เยียวยาตัวเองสำเร็จแล้วก็มีทางทางเลือกที่มันดีขึ้นนะคะแต่ออมมองเห็นบางคนต่อให้มันดีขึ้นแล้วอะคุณก็ยัง มีอาการแพนิคหรือเขาเรียกว่ายังยังยังยึดติดอยู่กับ บางคนจะมีเรื่องยึดติดในในความคิดนะคะที่เรายังปล่อยวางไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้คุณเอาชนะตัวเองได้สิ่งที่คุณต้องระวังคือพยายามปล่อยปล่อยวางความเครียดให้ได้ด้วยนะคะ เนาะเนี่ยเอามองเห็นคุณจะดีขึ้นแน่ๆ lovers อะ คนรักที่ดีกว่าเดิมสถานการณ์ทางการเงินการงานที่ดีขึ้นสุขภาพที่ดีขึ้นถ้าคุณเอาชนะตัวเองใช่ไหม นะคะแต่ต้องปล่อยวาง คือถ้าเป็นถ้าเป็นอาการแพนิคอันเนี้ยมันจะใช้คำแค่ปล่อยวางไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องแพนิค มันก็ต้องหาวิธีมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำปรึกษาไหมเอ่อการทานอาหารเสริมหรืออะไรคือ การเป็นแพนิคอาจจะต้องใช้เวลานะคะในการดูแลตัวเองมากกว่าการเจ็บป่วยทางกายว่าถ้าเป็นเรื่องจิตใจอะนะนะคะมันอาจจะต้องแบบเยียวยาเป็นพิเศษสักนิดนึงเพราะว่าต่อให้มันอะไรอะไรมันดีขึ้นแล้วบางคนก็ยังแบบมีอาการแพนิคมีอาการทางจิตประสาทได้อยู่อะไรเงี้ยความเครียดความอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีอืมนะคะหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้เรานั้นไม่กดดันไม่เครียดนะคะอาการแพนิคดีขึ้นเยียวยาให้ได้นะคะแต่ไพ่ใต้สำรับหกไม้เท้าเอามองว่าคุณจะทำสำเร็จนะมันมันแค่อย่างนี้ไงมันก็แค่ว่าเหมือนพลังงานหลักคุณอะใช้ความพยายามหน่อยไงเออนะคะความสำเร็จรอคุณอยู่อยู่แล้วนะก็ถ้ามันดีกว่าเดิมแล้วได้แค่ไหนก็จงภูมิใจในตัวเองละกันเพราะว่าแสดงว่าบางคนน่ะเขาเรียกว่า perfectionism หรือว่าไม่ค่อยพอใจในผลลัพธ์หรือไม่พอใจในสิ่งที่เราได้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นพยายามเมื่อคุณทำเต็มที่แล้วนะคะผลลัพธ์มันดีกว่าเดิมไม่ว่าจะกี่คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์จงภูมิใจนะคะให้ภูมิใจไปเลยว่าฉันชนะตัวฉันเองได้นี่ก็สุดยอดแล้วนะคะได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นแค่แค่ไหนฉันก็รักตัวเองสุดๆแล้วเพื่อหลีกเลี่ยงในสถานการณ์ที่คุณจะบางทีโทษตัวเองทำร้ายความความคิดของตัวเองด้วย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 ความคิดของตัวเองนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะแล้วก็ในเคสที่ตัวคุณเองต้องเดือดร้อนเพราะเพราะผู้อื่นอ่ะเช่นเดือดเดือดร้อนเพราะเพื่อนร่วมงานเดือดร้อนเพราะคนรักเดือดร้อนเพราะอะไรก็แล้วแต่นะคะชื่อเสียงทำร้ายคุณเพื่อนร่วมงานทำร้ายคุณหรือว่าความรักทำร้ายคุณอะไรเงี้ยคุณก็ต้องเอาชนะตัวเองให้ได้เอาชนะตัวเองให้ได้ซึ่งออมเปิดไพ่ให้เพิ่มเติมออมมีความรู้สึกว่าชีวิตชาวธาตุดินกำลังจะเปลี่ยนไปนะกำลังจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมกำลังจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเป็นจุดเปลี่ยนที่ต้องอาศัยนะคะการที่คุณจะตั้งหลักอย่างตั้งใจนะคะไพ่เหรียญคือไพ่ของความตั้งใจคือไพ่ของการที่กัดไม่ปล่อยคือไพ่ของคนที่จะตั้งหลักอย่างมั่นคงและตั้งไข่นะคะเป็นการตั้งไข่ตั้งหลักอย่างมั่นคงแล้วแล้วไม่ปล่อยคือการทำให้สม่ำเสมอนะคะคุณจะฟื้นฟูสุขภาพใช่ไหมได้เคล็ดลับได้วิธีการอะไรมาพยายามสม่ำเสมอเข้าไว้นะคุณต้องการเยียวยาเอ่ออาการขี้เกียจของตัวเองเหรอแล้วคุณได้วิธีเคล็ดลับเทคนิคอะไรมาทำให้สม่ำเสมอนะนะคะคุณต้องการพักเรื่องความรักคุณก็ต้อง move on ให้ได้คุณต้องสม่ำเสมอในการที่คุณจะจบให้ได้เลิกให้ได้นะต้องสม่ำเสมอต้องใช้ระยะเวลาสักพักนึงเลยนะนะคะหรือคุณอยากจะสู้ถ้าคุณอยากสู้คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีความสม่ำเสมอนะคะกับความรักให้ได้อะทำยังไงอะคุณจะสม่ำเสมอคุณจะตั้งไข่คุณจะตั้งหลักได้อย่างมั่นคงแล้วโชคจะเข้าข้างคุณนะคะ คือชาวธาตุดินจริงๆอ่ะออมมองว่าคุณอ่ะมีคุณสมบัติพิเศษคือความสม่ำเสมอการตั้งหลักการจริงจังอยู่ในตัวเองเพียงแต่อย่างที่ออมบอกอะค่ะมันแค่เป็นอาการชั่วคราวหรือเปล่าความขี้เกียจอาการเจ็บป่วยอาการนอนไม่พออะไรอย่างเงี้ยความที่บางทีคุณเครียดคิดมากเป็นโรคประสาทวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปสนใจว่า ฉันจะเป็นแพนิคไหมฉันจะแบบเดือดร้อนอะไรไหมคือคุณไม่ต้องสนใจวางความคิดทั้งหมดลงไปนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นการเยียวยาตัวเองในด้านนั้นๆที่คุณหามาอย่างดีแล้วนั้นหาวิธีคิดค้นอะไรก็แล้วแต่อย่างดีแล้วนั้นคุณทำไปเลยทำอย่างสม่ำเสมอ นะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแล้วนะ นะคะแล้วมันจะเป็นการเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะถ้าคุณไม่มั่นใจในตัวเองให้วางแผนให้ดี นะคะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆที่คุณต้องการนะคะ ทำอะไรกับกลุ่มสังคมไหมมีการปรึกษาใครบ้างไหมหรือมีการวางแผนอะไรบ้างหรือเปล่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายการวางแผนชีวิตอะไรต่างๆเฮ้ยมันต้องลองทำอะไรให้มันเป็นจะเป็นนะเป็นชิ้นเป็นอันได้แล้วนะคะเนาะก็ลองดูว่าความสม่ำเสมอน่าจะช่วยให้คุณนั้น เจอจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมโดยที่ไม่มัวไม่ไม่มามัวแต่เครียดคิดมากปล่อยวางไปเลยนะคะแล้วก็ก้มหน้าก้มตาลงมือทำใช้ความสม่ำสม่ำเสมอเป็นเกณฑ์นะคะเนาะใช้ความตั้งใจเอาจริงกัดไม่ปล่อยเป็นเป็นเป็นเกณฑ์นะอ่ะเอาใจช่วยสู้ๆเอาใจช่วยสู้ๆ Wheel of Fortune Six of Wands นะคุณทำได้แน่นอนนะคะคุณทำได้คุณทำได้คุณทำได้นะคะ เอาละนะคะออมขออนุญาตโปรโมทตรงนี้นิดนึงนะคะเออเดี๋ยววันที่สิบแปดกันยาสองพันยี่สิบห้าจะมีการลงณหน้าทองนะคะโดยที่อาจารย์หาฤกษ์ไว้ให้พวกเราแล้วก็คือสิบแปดกันยาเนี่ยแหละ นะเพราะฉะนั้นต้องติดต่อมาภายในสิบเจ็ดกันยาสองพันยี่สิบห้าเพราะว่าสิบแปดตอนเช้าอาจารย์อาจจะต้องแบบเอาไปปริ้นอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ไปเขียนคาถานะคะแล้วก็ทำพิธีปลุกเสกให้พวกเรานะคะโดยที่ออมทำมาสองครั้งแล้วนะคะจะเห็นว่าออมมีสองแผ่นละ คือได้ผลลัพธ์ทั้งสองครั้งแต่ออมขออนุญาตไม่บอกอุบไว้ก่อนนะคะว่าออมทำแล้วได้ผลอะไรอย่างไรนะคะขออนุญาตไม่บอกแล้วกันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะแต่ว่าได้ผลทั้งสองครั้งเลย และเชื่อว่าแต่ละคนจะได้ผลแตกต่างกันไปนะคะเนื่องจากเป็นสายขาวทุกคนสายขาวสายพุทธคุณสายพลังงานดีๆจะไม่สามารถการันตีได้ว่าเมื่อทำแล้วเห็นผลอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่มีไม่มีการการันตีเพราะสายขาวสายบุญนั้นขึ้นอยู่กับบุญของตัวคุณนะขึ้นอยู่กับบุญกรรมของตัวคุณเพราะฉะนั้นแต่ละคนน่าจะเห็นผลลัพธ์แตกต่างกันไปออมเลยไม่พูดของตัวเองไงเพราะว่าแต่ละคนน่าจะแบบให้มีจุดที่ที่ที่ไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะอิงกับบุญกรรมของคุณแต่เป็นพลังงานดีๆแน่นอนค่ะสายขาวร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่จำไม่กังวลว่าจะมีอะไรเทาๆดำๆไม่ดีอะไรมาเข้าตัวเราคือไม่มีแน่ๆมันทำมาสองครั้งเราการันตีได้เลยไม่มีสิ่งไม่ดีเข้าตัวเรา นะคะก็จะมีแต่ว่าเสริมได้มากได้น้อยผลลัพธ์เห็นชัดมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับบุญของตัวคุณเองบุญกรรมของตัวคุณเองด้วยเป็นสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตบอกว่าผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรมนะคะผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรมของคุณแต่ของออมอะเห็นผลจริงๆสองครั้งแล้วนะทั้งสองครั้งที่ทำเลยอะใครสนใจนะคะก็ส่งข้อมูลสิบเจ็ดกันยาสองพันยี่สิบห้าพร้อมจองนะเอ่อสิบแปดกันยาอาจารย์จะทำพิธีให้พวกเราเขียนทำพิธีให้พวกเรานะคะสามเก้าเก้านะสามเก้าเก้านะใครสนใจดูใต้คลิปนี้ก็จะมีรายละเอียดมีช่องทางก็ไปกดดูเยี่ยมชมบลาบลาบลานะคะแล้วก็ติดต่อกันมาแล้วกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย